กอรมนเนี่ยความจริงแล้วคืออะไร
โดยหลักๆเนี่ยตัวกรมนเนี่ยเปิดกว้างเอาไว้สำหรับกรณีมีปัญหาใหม่ซึ่งเราไม่รู้ว่าในอนาคตประเทศจะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
อืมอ๋อใช่
ก็สามารถจะมาใช้กลไกนี้ได้หลักๆก็จะเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่อง
ความมั่นคง การบูรณาการครับ
สาธารณภัยการช่วยเหลือสาธารณภัย
อ่า
อืม
ครับ
ที่คนรู้จักกันชัดก็คือจปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ่า
โอ
อันนี้
เนี่ยเราจะเห็น
้
ชัดเจนชัดเจนครับ
อยู่นะปัญหา ส่วนปัญหาที่อยู่ในขอบเขตงานใน
ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะที่เรามีมาในช่วง5
ครับ
ปี 10 ปีเนี่ยก็จะมีเรื่องยาเสพติด
ครับ
อ่า
เรื่องปัญหาแรงงานเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ
ครับ โอ้โห
ครับ
เรื่องของ
สแกมเมอร์
ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เรื่องของ สถาบันหลัก
ครับ
เนี่ยเป็นงานที่ในระยะ5 ปี 10 ปีหลังเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น
แกนกลแกนใจแกนสำคัญอืม
ปัญหาที่กรมนเนี่ยมีบทบาทที่จะต้องดำเนินการร่วมกับส่วนราชการอื่นอีกนะ
อืม อื่นๆด้วย
ครับ
มันคือเรื่องของความมั่นคงเราเน้นเป็นภายใน
อ่าเป็นภายในครับ
นะแต่คนละอันกับภารกิจป้องกันประเทศนะ
ครับคนละอันกัน
ถ้าภารกิจป้องกันประเทศมาของกระทรวงกลาโหม
อ่
ครับ
มันของเหล่าทัพ
า
อ๋
อ่ะ
นะ
อ
พระ
แต่ถามว่าแต่เข้าใจแล้วว่า
ครับ
ทำไมน้องทั้งสองท่านถึงงงเพราะอย่างนี้ภารกิจของกรมนปรากฏว่าเห็นเราจะเห็นทหารเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ เยอะเราก็เลยจะมา
เลยนึกว่าเป็น
ของทหาร
ความรับผิดชอบหลักของทหารไม่ใช่กรมนเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่จริงๆแล้วอยู่ในสังกัดสำนักนายก
ครับ อื ม
อืม